เบาก็ได้เบาลูกใจเย็นๆ มาลงมาด้วย เยี่ยมมากเออเนี่ยเนี่ยเยี่ยมมากเออเบาเบา เย็นเย็นเบาเบาได้เบาลูกเบาเนี่ยเยี่ยมมาก อีกนิดนึง ไปมา เน่น่าเนี่ยมามา มาไม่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 ให้เอาคนได้กี่มา มาลงมา น้ำมวยน้ำไม่หุ่นหุ่นสั่งระบาย มา ลงมามา ส่งสีเป็นแซงพื้นเออมา เยี่ยมมามามา เออเออ มามามาเออจับมา เออ มาเออมามามาเออเบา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 เออ มาเบามาลงมามา เออลงมามาเออมามา มาเออ พอแล้วเออ พลังงานพอ พอจับที่แกงพอแล้วพอ
ก็ บริเวณสวนนะครับ บ้านเจ้าภาพก็กว้างขวาง
เบา โอ้ย
กี่แล้ว
มามามาจำมาตัวว่าไง ที่น่าตื่นมามา ลูกเราเนี่ยเจียมปอเจียมเจียมเข้ารถเลย จำไม่ เออ อาจจะเมื่อ
เจ้าภาพอีกสักรอบก็แล้วกันนะครับ หลังจากอิ่มหนำสำราญไปแล้วเมื่อคืนจำนวนเจ็ดชั่วโมงนะฮะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงแถมอีกสามชั่วโมงสุดท้าย กับเราทีมงานวารีศิลป์อีสานกันแล้วกันนะครับ อาเรียนเชิญท่านเจ้าภาพญาติสนิทมิตรสหายนะฮะ ทุกคนทุกท่านถ้าพร้อมแล้วทางด้านทีมงานวารีก็พร้อมแล้วนะครับ วันนี้พบกับน้องจุ๊บแจง Family เต็มรูปแบบเต็มที่กับทีมงานอาจารย์โฮม นักรบทีมงานวารีศิลป์อีสานนะครับวันนี้ พบกับ มือสับมหาปลัยแห่งอำเภอนางรองต้องตดต้องซิตี้แลนด์ตอนนั้นนะฮะ วันนี้พบกับนักร้องมากหน้าหลายตา
แม่นงค่ะนะคะสวัสดีจ้าแม่กินพ่อพาเด็กๆนะคะ อ่ามาแล้วนะคะสาม อ่านะคะ เออ
เจ้าภาพก็เตรียมตัวขึ้นช้างเลยครับ เอาร่มไปด้วยครับพร้อมน้ำดื่ม
หมอพลอยบอกว่าสนุกมากเลยนะคะสวัสดีแม่นิตยานะคะยายบอแรงมาก ลูกสาวเก็บอาการหน่อยนะคะเธอเต้นแรงมากเลยนะคะ สวัสดีแม่นิตยานะคะสวัสดีจ้าลูกจิ๋มแม่แม่ เอฟ ซี คนสวยน้องหมอพลอยทุกท่านนะคะโอ้ยเหนื่อยอีพ่อจังเลยนะคะแม่แจงบอกว่าพาราต้องมาเป็นแผง ค่ะแม่ปิ่นนะคะสวัสดีค่ะ หมอพลอยสนุกมากจริงๆสวัสดีพี่น้องด้วยนะคะ พี่ยอดพี่เอิงเดินหล่อตรวจตา บอลเดินกระจายระวังวังหล่นนะลูก มันมากมันมากนะคะ โอ้ นะคะ โอ้กินไปด้วยจะได้มีแรงนะแม่แม่นะคะเต้นไปเลยจ้าไปบอกนะคะ อายายบอกจะเอาข้าวมานึ่ง
มันมา ไอ้บอกให้ได้นวลเนื้อทองมาที่รักคอยชมทุ่ง ผมสุขผมสันและทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนลังควายในยามเย็น ชอบ นั่นแผ่นไหนละโอ้นั่นก็โยกยอเสียง ไปสีซอฟังเป็นเพลงตะลุง
แสนสดาย สดายโอ้ยแสนสดายเน่เน่เน่ยังไงนะสดายโอ้ยแสนสดาย บัดสเปกองระกายกระปุย ยังไงสนอยมาเวียนเว เอาเวียนเปโปรเซ
ติดตามไหมคะถึงว่าเดิน
ร้อยครับ อยู่ตรงนี้ครับพอแล้วครับแบงค์ห้าร้อยนี่อยู่ตรงนี้เยอะๆเลยนี่ โอ้ยรถหลายแน่นอนเนี่ยเอาวางลงไปครับข้อสุดท้ายแล้ว ยาวภาพหลักใจต้อนรับเลย ครับ อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพครับ เอา รอไม่ทันครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญเจ้าภาพ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณช่วยกันนะครับช่วยช่วยกัน นำ ผ้าไตรกฐินตลอดทั้งเครื่องอัฐบริขาร ครับคุณพ่อคุณแม่ที่จะเตรียมต่อยอดกฐิน นะครับให้นำพานหรือนำบาตรก็ได้นะครับเรียนเชิญครับ มาร่วม เพื่อที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ได้ต่อยอดไว้เลย
อันนี้ใหญ่ก็ใหญ่หน่อยนี่เลงก็เลงจ้ะ
นะครับเพื่อความสะดวกเพื่อความรวดเร็ว
เหลือเวลาอีกประมาณสิบนาทีสุดท้ายนะครับจะได้ลาพระจากก็ด้วยรอยยิ้มขอบคุณไปยังพี่ชายด้วยก็แล้วกันนะครับที่ให้รางวัลมายี่สิบบาทน้องจุ๊บ ศิลปะอีสานใต้ บุรีรัมย์สุรินทร์ก็ศรีสะเกษ ศิลปะอีสานใต้นางเอ้ยบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษล้วนแต่ไม่มี ขอบเขตในเงยรำสนุกในว่ารำเอ่ยสนา